เขาจะได้รับผลกรรมอะไรที่ทำกับชีวิตเราแบบนี้ เช่น ดึงเราไปเป็นคนในความลับ แล้วก็หลอกให้เรารัก ให้เราทุ่มเท ให้เราเปย์ให้ บางคนอาจจะมีการ support การเงินการทองเขาไป อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับให้ด้วยความเสน่หา แต่จริงๆอ่ะเขายังควงกับคนเก่าอยู่ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เลือกที่จะเทความสัมพันธ์เราออกไป กลับไปใช้ชีวิตกับคนเก่า เม็ดเงินเม็ดทองที่เราเคย support ไป เขาก็เคยเอาไป เขาเอาจากเราไป แล้วก็ไปใช้กับคนเก่าของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันมีเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันนะเพื่อน ถามว่าคนที่เจอเหตุการณ์ประมาณแบบเนี้ย เขาอะจะได้รับผลกรรมอะไรที่เห็นเนี่ยนะคะ นางสีดาเทพพระอังคารและพระทักษะ ชีวิตของเขาอะหลังจากเนี้ยเขาจะเหมือนตายทั้งเป็นในพระทักษะเนี่ยคือโดนประหารจากพระศิวะนะเพื่อนนะ โดนประหารเอาหัวแพะมาเสียบใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ ในความหมายคือความหมายเดียวกันนะ ความหมายคือตายทั้งเป็น หรือว่าไม่มีความสุขเลยในชีวิต ชีวิตเขาอะในบั้นปลายชีวิตเขาจะต้องโดดเดี่ยวอยู่ตัวคนเดียวเหมือนนางสีดานั่งแท่น เห็นไหมคะ จะทำงานทำการอะไรก็ต้องลุยเดี่ยวลุยคนเดียว อาจจะเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ไหม ไปไหนก็ไม่มีใครให้ความนับถือหรือสนับสนุนอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถึงทำคนเดียวเขาก็ทำสำเร็จนะคะ ด้วยตัวของเขาเองอะนะประมาณนี้ แต่ชีวิตของเขาจะไม่เหลือใครที่คอย support เขารอบข้างอีกเลย แม้แต่คนในชีวิตนะ